สวัสดีครับทุกคนมาอยู่ในช่องNoRthสมแม่สวัสดีเขา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ใน เพชรมายา และ สิบอันดับตุ๊กตาผีสิงในตำนานที่สยองขวัญที่สุดในโลกมาอันแรกเลย ทุกคน ตัวแรกอะไรอะ มา น้องชื่อว่า น้องชื่อว่าแมนดี้ตัวตา ตัวตาที่ชอบเรียกร้องความสนใจมา นี่นะทุกคน ซูมตาให้ใกล้ๆเลย เหมือนคนฝรั่งมากกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เออ มา มันไม่ใช่เยล เยล เยอรมันน่ะไม่ใช่เลยแนวฝรั่ง ใช่ไหมทุกคน อ่ะวันนี้จะมาทำอะไรแม่
เล่าเรื่องราวผีตุ๊กตุ๊กตาใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง มา อืม ตัวตาจากเยอรมันที่มีอายุหนึ่งร้อยปี ว่ากันว่าแมนดี้หรือ มิแรนดามักชอบส่งเสียงแปลกๆคล้ายทารกที่กำลังร้องไห้ในตอนกลางคืนและชอบแง้มหน้าต่างเพื่อให้ลมหนาวจากข้างนอก ผลักผัดเข้ามาหลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น เจ้าของของแมนดา ได้เอามัน ไป บริจาคให้กับ พิพิธภัณฑ์ อ่ะเราให้แม่อ่านบ้างนี่ พิพิธภัณฑ์อะไร พิพิธภัณฑ์
อะไรอะ Quesnel Museum
แปลว่า
ชื่อเป็นเป็นชื่อพิพิธภัณฑ์เขาลูก
แปลแปลไปไทยว่า
ไม่มีความแปลค่ะเป็นชื่อพิพิธภัณฑ์
นี่ประมาณนี้ จะอ่านไม่ออกนะทุกคนเราไปแปลเองได้นะ แต่เจ้าหน้าที่ ก็ ต้องพบว่ามันชอบเดินไปรอบๆพิพิธภัณฑ์ใน เวลากลางคืนและเรียกร้องความสนใจโดยการ เปิดก๊อกน้ำและประตูกระจกมา อันต่อไป ไปดูกันเลย เอ้ยเห็นหน้าแล้วใช่ไหม น้องชื่ออะไร ปูป้าน้องชื่อปูป้า น้องชื่อปูป้านะแปลกดี ฝรั่งชัดๆปูป้า อืม ดีนะไม่เห็นไข่น้องอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆในนั้นนะ มา ปูป้าอาศัยอยู่กับ อันนี้ต้องพลิกนิดนึงนะครับทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว ก็ปวดมือเลย ต่อไม่เพื่อน มา ปูป้าอาศัยอยู่กับเจ้าของใน แปลเองนะ นานถึง What the แปดสิบห้าปีโดยเจ้าของ ไม่เป็นไรไม่ต้องฟังหรอกไอ้พวกคำหยาบอะ บอกแม่แล้วกัน บอกว่า พูดคำหยาบได้ บอกแม่แบบเนี้ยแล้วแม่ก็จะให้พูดคำหยาบดิ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปฟังเรื่องนี้หรอกเดี๋ยวมันก็มาเองอะ แปดสิบห้าปีโดยเจ้าของ มันมันเชื่อว่า มันมี ความคิด ความคิดแปลกๆให้เรา ความคิด เป็นของตัวเองหลังจาก หลังจากเธอเสียชีวิตเจ้าปู่ป้า เจ้าปู่ป้าถูกส่งต่อไปให้กับ ครอบครัวอื่น ซึ่งนั้นเป็นจุดเริ่ม ต้นของความสยองเมื่อครอบครัว ที่รับมันต่อมาเมื่อพบว่ามันชอบขยับไปมาได้เองและ บ้าง บางครั้ง ตู้กระจกที่เก็บ มันไว้มักมีรอยฝ้าและมีลายมือเด็กที่